สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมโอ้โห ขี่รถผ่านมาพอดีนะครับผม ดูวัวแต่ละตัวนะครับผม เจ้าของบอกว่าคอกวัวบ้านๆนะครับ นี่ดูตัวผู้ตัวนี้นะครับผม โอ้โหสวยมากเลย อยากให้ดูไหลเขามากครับผม นี่เป็นวัวที่ไหลกว้างมากครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูชาโลเล่ครับผมนี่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  ดูลูกวัวครับผม นี่สวยไหม ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้ตัวผู้ โอ้โหดูแต่ละตัวเลี้ยงวัวแต่ละตัวอ้วนมากครับ เลี้ยงวัวสมบูรณ์จริงๆนะครับผม มาเจอด้วยบังเอิญจริงๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูตัวแดงอีกทีครับ โอ้โห สวยมากครับตัวนี้ อยู่ในคอกอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ ไม่รู้สายพันธุ์แท้หรือเปล่านะครับผม บามันเลือดร้อยด้วยนะครับเนี่ย ผ่านตรงนี้ประจำนะครับผมแต่ไม่เคยดูเลย โอ้ชาโลเล่ตัวนี้นะครับ หนาๆลึกๆเลย นี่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  ตัวผู้รอหลังนี่กว้างมากเลยนะครับผมตัวจริงนะครับผมเนี่ย โอ้ชาโลเล่ตัวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้โอ้โห อย่างสวย นี่ บามันตัวนี้ก็สวยนะครับตัวผู้นะครับ นี่ตัวเมียฝั่งนี้ก็สวย สวยทุกตัวเลย <laughs> นี่เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงครับผมเนี่ย นี่เทาโบ๊ท พ่อพันธุ์คุมฝูงเดี๋ยวให้ดูลูกชายเขานะครับผม
สาว
ลูกสาวเพิ่งได้ผลผลิตเลยนะครับเนี่ย นี่ ขอคุยกับเจ้าของสักหน่อย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านรัตนาค่ะ
เลี้ยงวัวมานานยังครับ
ก็ต่อจากพ่อน่าจะประมาณ5-6 ปีแล้ว
ผมถามก่อนเลยเลี้ยงวัวยังไงสมบูรณ์แท้ครับ
<laughs> ไม่ได้ให้ออกมา2 ปีแล้ว
อยู่แต่ในคอกเลยใช่ไหม
ใช่ ก็เช้าให้กินฟาง
ครับผม
แล้วก็สายกินหญ้า
กินหญ้า
ใช่ แล้วก็บ่ายมาใส่อาหารให้กิน ปลูกไว้ประมาณเนื้อที่ประมาณ5 ไร่อ่ะ
โอ้โหปลูกหญ้าไว้5 ไร่เป็นหญ้าสายพันธุ์ไหนครับ
ใช่ มีทั้งหญ้าไนท์หญ้าขน หญ้าเนเปีย แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขยายพันธุ์แพงกุล่า
ครับผม
ได้มา
ผมถามหน่อยการที่จะเลี้ยงวัวให้อ้วนแบบเนี้ยทำยังไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้นะก็มีแค่นั้นแหละ
ครับผม
ใช่
วัคซีนยังไงครับ
ก็วัคซีนก็ lumpy skin ใส่ตลอด
ครับ
แล้วก็หลังคลอดอย่างแม่เนี้ยเมื่อเช้าก็ให้หมอมาฉีดหลังคลอดให้พ่อแกเลี้ยงมานานแล้วแต่ว่าแกแก่แล้วก็เลย
ครับผม
ต่อ
เมื่อก่อนเป็นวัวสายพันธุ์นี้ไหม
ใช่บัวเป็นบ้าน
เป็นวัวสายพันธุ์ไหนบ้านๆเลย
บัวเป็นบ้านแต่ว่า แม่มันอ่ะให้ลูกปีละตัวปีละตัวปีละตัว
โอ้โหครับผม
ก็เลยผสมเอา
เมื่อก่อนนี้เป็นชาโลเล่หรือบราห์มันหรือว่าผสมกันเลย
เป็นบราห์มันอ่ะแต่เล่นั้นอ่ะผสมเอา ก็ผสมรำหยาบเยอะกว่ารำอ่อนนิดนึงแล้วก็ใส่อาหารหน่อยนึง
ต่อตัวประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นตัวผู้ตัวใหญ่ๆนี่เลย
โอ้ ไม่หรอกก็แค่ตัวผู้เนาะตักเหมือนอะไรนะ แกลลอนสไลด์อ่ะเอามาตัดเนาะ
ครับผม ครับ
DIY เอา
แบบนั้นเลย
ก็ใส่ใช่ก็รำหยาบ2รำอ่อนทุกวันนี้ไม่ถึง1หรอก
ทุกวันนี้ไม่ถึงหนึ่งด้วย
ใช่ <laughs> ใส่รำหยาบเยอะกว่ารำอ่อนมันไม่ค่อยมีแล้วก็อะไรนะหัวอาหารก็ไม่ถึง1ก็เล่แล้วนะมันจะโวยวาย
พาดูสักหน่อยได้ไหมครับโอ้โห พ่อพันธุ์ตัวนี้ซื้อมาตอนไหนครับเนี่ย
ขึ้นมาตอน5 เดือน
ตอน5 เดือน
ค่ะ
เห็นบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะ
เขาเลือกแม่
เลือกแม่มีวัวแบบนี้ด้วย
มีแบบนี้ด้วยใช่ใช่
เลือกตัวเมียไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมโอ้
แถวบ้านเอามาให้ขึ้นอยู่แต่เขาไม่ขึ้นอ่ะ
ครับ
อาจจะเขาไม่ค่อยได้ออกข้างนอกด้วยหรือเปล่า
ถามถึงตัวผู้ตัวนี้หน่อยครับผมนี่ลูกพ่อไหนครับเนี่ยสวยจัง
ผสมออกฟอร์ด
โอ้โหใจลูกดีมากครับผมออกฟอร์ด
3 เดือน
แม่ขาวฝั่งไหนครับ
แม่ฝั่งนี้แม่นี้ให้ลูกสวยมากอันนี้ก็ลูกเขา
ครับผม อ๋อฝั่งนี้ก็ลูกเขา
แม่เขาก็ผสมเล่เอา
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกเขาไอ้ตัวนี้3 เดือน
เป็นพ่อพันธุ์ได้สบายเลยครับผมตัวนี้โอ้โหหนาตับเลยเนาะ
พี่เขาก็ขวบกว่า
ครับแล้วอย่างชาโลเล่ตัวนี้แหละครับผมชอบตัวนี้มากเลย
ไหนตัวไหน
นี่ตัวนี้ครับผม
ไอ้น้ำเนี่ยนะไม่รู้หลานเขาผสมอะไรให้อ่ะ
สวยมากเลยเนาะ
สวย
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เหรอประมาณ7 เดือน
ฝั่งไหนแม่เขาฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้แม่
ครับผม
ฝั่งนี้แม่เขาเนี่ยไอตัวเนี้ยก็เป็นลูกของตัวนี้
อ๋อ
ใช่
ผมขออภัยนะแม่บ้านๆนี่เนาะแต่จ่ายลูกสุดยอดเลย
ใช่แม่บ้านๆแต่ว่าเราผสมไงแม่มันเราก็ผสมแล้ว
ครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ท้องกี่เดือนแล้วจำไม่ได้7 เดือนมั้งประมาณนั้น
ครับผม มีปล่อยบ้างไหมเนี่ย หรือว่าเลี้ยงไว้ก่อน
ยังไม่มีปล่อย
วัวสวยจริงๆครับผมและตัวผู้นี่แหละครับผมเป็นวัวในคอกไหม
ก็วัวแม่ไอ้ลูกของแม่นั่นแหละแม่ขาวอ่ะ
อ๋อลูกของแม่ขาว
เนี่ยน้องไอ้ตัวขาวนั่นแหละตัวขาวบัวตัวเทาอ่ะ
อ๋อครับผม
ตัวเทาอ่ะ
อันนี้เป็นน้องของตัวเทานะครับผม
2 ขวบแล้ว
2 ขวบแล้วนะครับ ตัวนี้ทับเป็นยังครับ
ยัง
โอ้โห
เขาบอกว่า พวกที่เป็นเลือดร้อยอ่ะมันจะประมาณ3 ขวบมันจะเต็ม นั่นแหละยัง
ผมอยากบอกว่าเลี้ยงวัวเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม
ตัวเนี้ยผสมพ่อริเช่เนี่ย
ผสมพ่อดิเช่
ใช่
ครับผม
แม่เขาก็ตัวนั้นแหละตัวขาวนั่นแหละ
ครับผมอาจจะกระทันหันไปหน่อยครับผมมารบกวนครับผม นี่ เจ้าของกำลังวุ่นๆอยู่เลยนะครับผมแต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆครับผมมีแต่วัวสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วอย่างตัวนี้เป็นเลือดร้อยใช่ไหมเป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ร้อยไม่ซื้อมาไม่ให้ลูกเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อยังไม่ได้ลูกเลย
ซื้อเขามา
คิดว่าเกิดจากอะไรครับ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
น่าแพงมาก
แข็งมากเลยใช่ไหม <laughs>
ตอนนั้นแพงมากตอนนี้โอ้โห
ครับ โอ้โหนี่ตัวนี้ครับผม ฝั่งนี้ลูกพ่อไหนครับเนี่ยคนปุกปุยเนี่ย
ไอคนปุกปุยนี่ลูกข้อไหนวะไม่ตอนนั้นว่าผสม
สวยเนาะ
เชื้อแล้วว่าไม่ติด
ครับ
แต่พ่อบ้านเขาบอกว่า ไอพ่อพันธุ์ของตาเชียนอ่ะของลุงเชียนอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่แน่ใจว่า ติดของพ่อพันธุ์แกหรือว่าผสมอ่ะ
ตาวิเชียรแกมาผสมวัวแถวนี้ด้วย
ใช่มา
โอ้แน่นอนจริง
เนี่ยถ้าตัวเนี้ยตัวเล่เนี่ยถึงเวลาประมาณ4
<laughs> ครับ
โมงเช้าอ่ะ
ครับ
ท้องมันเหมือนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะ
อืม
มันจะร้องเลย
อ๋อเขาจะร้องเลยใช่ไหม
ใช่เรียก
อ๋อไอ้ที่เขาบอกว่าวัวเล่นี่ชอบร้องจริงใช่ไหม
ก็บางตัวมันก็ร้องแบบไม่มีเวลาแต่ตัวนี้ถ้าหิวอ่ะร้อง
จะร้องเลย
ใช่ใส่ให้กินก็แค่นั้น
อืม ครับผม
ถึงเวลาเหมือนเขารู้อ่ะ
เลี้ยงวัวขังคอกตลอดปีแบบนี้มีปัญหาบ้างไหมสำหรับวัวล้มวัวอะไรเงี้ย
ไม่มี
นี่ครับผม
ห้องนี้ไม่มี
เลี้ยงวัวสมบูรณ์เนาะ ครับผมปัญหาการเจ็บป่วยก็น้อยลงแล้ว
น้อยลงมีแต่คนว่าทำไมเลี้ยงวัวได้อ้วนจัง
ครับ ทำไมเลี้ยงวัวได้อ้วนจัง
นั่นแหละก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เลี้ยงแค่เนี้ย อาจจะเราให้มันกินตลอด
ครับ
เนาะ น่าจะให้กินตลอด
อืม
ไม่ได้ขาดอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผม
บางแม่รอบเดียวก็ติด
ครับผม
บางแม่ก็สองรอบประมาณนั้น
แปลว่าการอ้วนก็มีผลเหมือนกันเนาะ
แต่ถ้ามันผอมมากมันก็ไม่ติดเหมือนกัน
อืม ครับ
มันไม่สมบูรณ์มันจะเป็นสัตว์ช้า
อืม ครับผม
ที่เนี่ย ประมาณ60 วันหรือ90 วันก็จะเป็นสัตว์แล้ว
ครับ
วัวในคอกเนี่ย
ครับผมโอ้โห
มันก็จะได้ปีละตัวปีละตัวเลยนะต่อแม่
ครับผม
ปีนี้ก็ได้อยู่4 ตัวเนี่ย
อืม
1 1 2 3 4 ตัว
สี่ตัวกับตัวนี้
ตัวเล็กตัวนู้น
ครับผม
ถ้ารวมกับที่ให้หลานไปเลี้ยงด้วยตัวหนึ่งก็เป็น5ตัวเท้านั้นได้2แล้วเนี่ยคอยดูลูกตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยท้องแรกเลยนะเนี่ย
ท้องแรกเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่
ดูวัวนะครับผมดูหลังครับ
หมอเอื้อแกมาผสมให้ทำเขาให
อ๋อ หมอเอื้อมาผสมให้อืม้
ก็ใช้บริการหมอเอื้อ
ผมใช้บริการหมอเอื้อประจำ ครับผม
แต่ตอนนี้ลูกชายเรียนใกล้จบแล้ว
ครับ
เรียนสัตวศาสตร์นะ
อ๋อเรียนสัตวศาสตร์
เขาจะมาต่อยอดละมั้งดูไป
ครับ โอ้โห แล้วไม่มีที่ปล่อยวัวบ่หรือว่าเลี้ยงขังคอกวันนี้มันสะดวกกว่าหรือว่าไง
ไม่ มันเยอะแล้วมันจูงยากมั้ง
อ๋อครับ
แรกๆก็เลี้ยงปล่อย
ครับผมแล้วทำไมอยู่ดีถึงมายึดแบบนี้
แต่พอหลังมา มีความคิดใหม่
ครับ
มันร้อนมากเนาะ
อ๋อมันร้อนมาก
กลางวันเราก็เลยไปจูงเข้าคอก
ครับ
ปีก่อนนู้นจะทำอย่างนั้น
อืม
แล้ว2 ปีเนี่ยปีที่แล้วกับปีเนี้ย
ไม่เอาออกเลย
ไม่ได้ออกเลย
โอ้โห นี่ครับผม
แต่มูลวัวเราก็เอาไว้อัด ทำปุ๋ยใส่นา
โอเคประมาณนี้ครับผมไม่รบกวนแล้วครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ